ทนายประชาชนเลยอีก้อยก็เป็นคนเอามา เอามาแปะโฆษณาให้ดู และไอ้ขาหมูขอบคุณที่เราช่วยแก้ชื่อเสียเรื่องโรงงานครีมให้ ไอ้ขาหมูก็จะไปกระจี้กระจายอยากได้เบอร์ส่วนตัวของทนายตั้มอยากคุยอยากนั่นอยากนี่คนพวกนี้เป็นอย่างนี้ค่ะ เวลาคบกันก็รู้อยู่ว่าแต่ละคนเนี่ยเลวเหี้ยยังไงแต่ก็คบเพื่อผลประโยชน์พอแตกคอกันปุ๊บแฉกันชิบหายไปค่ะลายต่อไปที่จะโดนแฉนะคะอีดอกกระทือโดนแน่เพราะอีดอกกระทือเช้านี้เริ่มเล่นไอ้ขาหมูไอ้ขาหมูเริ่มพูดแล้วว่า เรื่องของกู กับไอ้ไหลกับอีแม่นอกไส้คนอื่นไม่ต้องเสือกอีดอกกระทือเริ่มเสือกแล้วค่ะเดี๋ยวแฉกันยับค่ะเวรกรรมจริงๆนะคะเวรกรรมมี ข้อมูลที่มีอยู่ในมือควรจะดูก่อนตั้งแต่แรกก่อนที่จะไปเม้นสนับสนุนการด่าพี่ก้อย ดาบเองมีส่วนทำให้พี่ก้อยเสียชื่อเสียงดาบเองมีส่วนอย่างมาก ในการใส่ร้ายป้ายสีพี่ก้อย รู้ตัวหรือเปล่า วันนี้ดิฉันออกมาพูดเพราะถือว่าพี่ก้อยไม่มีช่องไม่มีกระบอกเสียงในเมื่อดาบไม่ยอมอธิบายดิฉันขอใช้คลิปนี้เป็นกระบอกเสียงให้พี่ก้อย วันนั้นที่ป้าก้อยโดนโจมตีดาบคุยอะไรกับป้าก้อยดาบรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วแต่ดาบไปมั่วสุมโจมตีป้าก้อยด้วยวันนี้พอตัวเองจวนตัว ออกมาพูดในแง่ดีของป้าก้อย ว่าป้าก้อยโดนใส่ร้ายเหมือนที่ตัวเองโดนใส่ร้ายดาบรู้มาอยู่ตลอดตั้งแต่ต้นแต่วันนี้พอจวนตัว ออกมาเรียกป้าก้อยดีๆขอให้ลูกสาวเธอโดนข่มขืนจนตายอีก้อย ต้องเอาอย่างนี้ไหม และจะบอกว่าดิฉันบูลลี่เด็กอีก ไม่เด็กแล้วล่ะค่ะ ไปเชิดชูไอ้ไหลดึงไอ้ไหลเข้ากลุ่มไปเชียร์ไอ้ไหล จากนั้นคุณก็แทบจะออกจากกลุ่มโดยสิ้นเชิงมาตามปกป้องดูแลไอ้ไหล อยู่ใน YouTube ในวันที่ไอ้พวยด่าคุณยังโกรธแค้นอยู่เลยคุณยังด่ามันอยู่เลยแต่วันนี้คุณกราบขอโทษมันซะอย่างนั้น คุณลืมไปแล้วเหรอว่าคุณเข้ามาด้วยเจตนารมณ์ปกป้องทนายตั้มเป็น เอฟ ซี ทนายตั้มคุณกราบขอเองว่าอีก้อยทำอย่างนู้นทำอย่างนี้กูยังไม่ได้เช็คบิลมึงแถมยังบอกด้วยว่าคนที่จะเล่าให้มันฟังก็คืออีดอกกระทือดูความลาวนของพวกมันค่ะวันนี้อีดอกกระทือเกาะใครเกาะแคนอีก้อยค่ะ เพราะอาจจะมีโอกาสถ้าอีก้อยเด้งอีก้อยกระเด็นจากไอ้ไหลอีดอกกระทืออาจจะขึ้นเป็นใหญ่ได้กำหำไอ้ไหลไว้คนเดียวก็เป็นได้ทุกอย่างพวกเขา รู้ก็รู้ว่าใครเลวใครทำอะไรยังไงแต่ยามมีผลประโยชน์ด้วยกันเขาก็หลับหูหลับตาสนับสนุนความเลวความชั่วกันพอขัดกันก็ออกมานั่งแชร์ แทนที่จะ อยู่ใครอยู่มัน ตรงไหนที่เห็นว่าเขาทำถูกต้องถูกใจเราก็ค่อยเชียร์เฉพาะจุด จริง สมน้ำหน้าค่ะ ก้อยฉันบอกเธอแล้วให้ถอนตัวแต่เธอถลำลึกไปเรื่อยๆเธอยังทำสันดานเดิมๆจัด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 เอาคนนั้นไปเสี้ยมคนนี้เอาคนนี้ไปเสี้ยมคนนู้นจำได้ไหมเวลาที่มาโอดมาครวญ ว่าโดนอีดอกกระทือด่าเอาอะไรยังไงดิฉันพยายามบอกเสมอว่าเงียบที่เราให้ความจริงมันพิสูจน์ตัวเอง แทนที่ตัวเองจะไปให้ลูกชายจัดการให้จะมาให้ดิฉันเป็นคนไปจัดการอีดอกคือไปลบลาฆ่าฟันอะไรกันยังไง ดิฉันไม่โง่พอที่จะไม่นั่งตายแทนคนอื่นหรอกค่ะจริงๆ แล้วในที่สุดเห็นไหมคะก็ลากเอาดิฉันไปในขบวนการพัทยาเอาไปด่าเอาไปเล่าให้ไอ้ไหลฟังว่าฉันเนี่ยอยากคุยเร่งรัดจะโทรศัพท์อย่างนู้นอย่างนี้แล้วในที่สุดก็ต้องออกมายอมรับ ว่าไม่ได้ฉันเป็นคนเร่งรัดแต่เขาเป็นคนขอโทรหาฉันเองคุณเห็นความจริงพวกนี้บ้างไหมคะ ไม่ว่าใครที่เกลียดฉันอะไรคุณเห็นความจริงพวกนี้ที่ออกมาบ้างไหมไอ้ขาหมูมันก็ออกมายอมรับเองว่าอีก้อยทำอย่างงู้นทำอย่างนี้กูยังไม่ได้เช็คบิลมึงแถมยังบอกด้วยว่าคนที่จะเล่าให้มันฟังก็คืออีดอกกระทือดูความลาวนของพวกมันค่ะวันนี้อีดอกกระทือเกาะใครเกาะแคนอีก้อยค่ะ เพราะอาจจะมีโอกาสถ้าอีก้อยเด้งอีก้อยกระเด็นจากไอ้ไหลอีดอกกระทืออาจจะขึ้นเป็นใหญ่ได้กำหำไอ้ไหลไว้คนเดียวก็เป็นได้ทุกอย่างพวกเขา รู้ก็รู้ว่าใครเลวใครทำอะไรยังไงแต่ยามมีผลประโยชน์ด้วยกันเขาก็หลับหูหลับตาสนับสนุนความเลวความชั่วกันพอขัดกันก็ออกมานั่งแฉ แทนที่จะ อยู่ใครอยู่มัน ตรงไหนที่เห็นว่าเขาทำถูกต้องถูกใจเราก็ค่อยเชียร์เฉพาะจุด ไม่ใช่ไปเชียร์กันแบบหลับหูหลับตาแล้ววันหนึ่งมัน
ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกันไว้ยังไง ใน ใบที่บิลที่ส่งเงินแล้วส่งให้คนอื่นดูบอกว่าเป็นขอยืมแต่ถ้า หลังจากนั้นมีแชทว่าฉันไม่เอาเงินหรอกที่รักฉันรักเธอนะฉันให้เธอด้วยเสน่หาเท่านี้ก็จบเฮค่ะอันนี้ดิฉันไม่รู้ว่าข้างหลังเขาคุยกันอะไรกันเรื่องยังไงแต่บอกให้รู้ว่าการที่มานั่งทวงหนี้อย่างนี้การที่มาใช้คนฝั่งตรงกันข้ามทวงหนี้แบบนี้โง่เองเอาเงินไปเปย์ผู้ชายเองแล้วเนี่ย โง่เองเอาเงินไปเปย์ผู้ชายมันไม่ได้ประโยชน์อะไรกับคุณเลยค่ะ ถ้าเรารักเราสงสารผู้หญิงคนนี้จริงๆดิฉันว่าควรจะแนะนำให้เขาไปคุยกันดีๆ ดิฉันมองว่าการกระทำที่ไอ้ขาหมูทำทุกคนไม่ว่าจะเป็นโรสสตอรี่ป้าหนุ่งป้าดุยที่ออกมาพูดเรื่องนี้เขาไม่ได้พูดเพื่อที่จะช่วยผู้หญิงหรือปกป้องผู้หญิงเขาพูดเพราะความเกลียดนะแต่แต่คนที่
ครูเนี่ยมันโทรมาอ้อนโทรมาง้อเดี๋ยวจะให้นะแต่อัดเสียงมาให้คุณหลันเปิดเอามาให้ประจาน ดูความเหี้ยของมันสิคะ ผู้หญิงด้วยกันนะคะนั่น ไอ้ไหลไปหลอกเอาเงินเข้ามานอนกับเขาฟรีๆหลอกเอาเงินเข้ามาพอเขาทวงไม่ยอมใช้คืนอีแม่นอกไส้ยังจะอัดเสียงเข้ามาประจานอีกสารเลวไหมล่ะ คนพวกนี้เป็นอย่างนี้ค่ะ เวลาคบกันก็รู้อยู่ว่าแต่ละคนเนี่ยเลวเหี้ยยังไงแต่ก็คบเพื่อผลประโยชน์พอแตกคอกันปุ๊บแฉกันชิบหายเลยค่ะ